การเดินทำให้หลั่งสารแห่งความสุข การออกกำลังกายด้วยการเดินเร็วต่อเนื่องจะกระตุ้นให้สมองเกิดการหลั่งสารเอนโดรฟินสารแห่งความสุข สารเคมีธรรมชาติที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการปวด และทำให้จิตใจสบาย สดชื่น อารมณ์ดี คลายความเครียด ลดความวิตกกังวล ลดภาวะซึมเศร้า ทำให้นอนหลับง่ายหลับดีขึ้น มหัศจรรย์การเดิน เป็นหนังสือที่ฮารุกิ มูราคามิ นักเขียนชื่อดังชาวญี่ปุ่น เขียนถึงประสบการณ์การวิ่งของเขา โดยเฉพาะการวิ่งมาราธอนและการฝึกซ้อมเพื่อการแข่งขันไตรกีฬา หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงพูดถึงการวิ่ง แต่ยังสะท้อนความคิดและปรัชญาชีวิตของมูราคามิผ่านการวิ่ง ประเด็นสำคัญในหนังสือ หนึ่ง การวิ่งเป็นเครื่องมือสำรวจตนเอง มูราคามิมองการวิ่งเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เขาเข้าใจตัวเองมากขึ้น เขาใช้เวลาขณะวิ่งเพื่อคิดทบทวนชีวิต งานเขียน และเป้าหมายต่างๆ การวิ่งทำให้เขามีวินัยและความมุ่งมั่น ซึ่งส่งผลต่อการทำงานเขียนของเขาด้วย สอง วินัยและความสม่ำเสมอ มูราคามิเน้นย้ำถึงความสำคัญของวินัยและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เขาวิ่งเกือบทุกวันไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไร โดยเชื่อว่าความสม่ำเสมอคือกุญแจสู่ความสำเร็จ ทั้งในการวิ่งและในชีวิต สี่ ความสัมพันธ์ระหว่างการวิ่งกับการเขียน มูราคามิเปรียบเทียบการวิ่งกับการเขียนว่า ทั้งสองอย่างต้องการความอดทน วินัย และการทุ่มเท เขามองว่าการวิ่งช่วยให้เขามีสมาธิและพลังงานในการเขียนหนังสือ ห้า ปรัชญาชีวิต หนังสือสอดแทรกปรัชญาชีวิตผ่านการวิ่ง เช่น การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ การอยู่กับปัจจุบัน และการค้นหาความหมายของชีวิตผ่านการกระทำที่เรียบง่ายแต่มีความหมาย สรุป มหัศจรรย์การเดิน เป็นหนังสือที่ผสมผสานระหว่างเรื่องราวการวิ่งและความคิดเชิงปรัชญา มูราคามิใช้การวิ่งเป็นเครื่องมือในการสำรวจตนเองและสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับชีวิต การทำงาน และความท้าทายต่างๆ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการวิ่ง การพัฒนาตนเอง หรือแค่ต้องการค้นหาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและความหมาย